สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูขาหมูต้มพะโล้กันนะคะ ส่วนประกอบค่ะ เราก็มีขาหมูนะคะหนึ่งขา สับล้างความความสะอาด ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมีรากผักชีนะคะ กระเทียมพริกไทยค่ะ เราไปตำรวมกันนะคะ เครื่องปรุงค่ะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำกระเทียมดองกับหัวกระเทียมดองนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็มีไข่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มที่ใส่น้ำมันในกระทะนะคะ ผัดรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้นะคะ ให้หอมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ขาหมูลงไปผัดเลยนะคะ แล้วก็ผัดจนสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่หม้อไว้ก่อนนะคะ เราก็ตักใส่หม้อพักไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ แล้วค่อยเทราดในหมูค่ะ เราก็ตักใส่หม้อพักไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ แล้วค่อยเทราดในหมูค่ะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะ แล้วเราก็ ใส่กระเทียมดองลงไปเลยค่ะ เกลือนะคะ อบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กนะคะ น้ำปลาค่ะ ซอสหอยนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ รอให้เดือดนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็เติมน้ำกะให้ท่วมหมูนะคะ เราปรุงรสดีแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่หมู แล้วเคี่ยวต่อไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปค่ะ ถ้ามีฟองก็ตักออกเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เคี่ยวมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ หมูก็เปื่อยดีแล้วค่ะ รสชาติก็ดีแล้วนะคะ เราใส่คะน้าลงไปหรือผักกาดดองลงไปด้วยก็ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จค่ะ พะโล้ขาหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะคะ ทานพร้อมน้ำจิ้มพริกตำนะคะ มีน้ำส้มกระเทียม เกลือน้ำตาลนะคะ ทานคู่กันค่ะ อร่อยค่ะ